Story สโนน้อย Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะในช่อง Story สโนน้อย Channel เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดไก่บ้านกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของไก่บ้านค่ะ อันนี้คือไก่บ้านหนึ่งตัว สับเป็นชิ้นพอดีคำพร้อมกระดูกค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของใบยี่หร่าค่ะ แล้วก็ใบกะเพราแดง จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าหั่น เอาไว้ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ ตะไคร้หั่นค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของพริกแกงแดงค่ะ พริกแกงแดงโขลกพอหยาบค่ะ กระเทียม โขลกพอหยาบค่ะ พริกขี้หนูสวน สองอย่างนี้โขลกแค่พอหยาบนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับอาหารค่ะ ถ้าใครไม่ชอบ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ พริกไทยป่นค่ะ เราจะปรุงรสด้วย น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ในส่วนของผงปรุงรส ตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไป นำพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมที่เราบุบไว้พอแตกลงไปผัดให้หอมค่ะตามด้วยพริกแกงแดงค่ะ ผัดให้หอมฉุยเลยนะคะ แกงเขาเริ่มแห้งแล้วเราก็นำไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ เราผัด เราผัดจนไก่สุกได้ที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ พริกไทยป่นเพิ่มความหอมเพิ่มความเผ็ดร้อนค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ ถ้าใครมีน้ำสต๊อกก็เติมน้ำสต๊อกได้เลยนะคะ ไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าแทนค่ะ ผัดให้น้ำแห้งค่ะ ชิมรสชาติตามความชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ใช้ผงปรุงรสก็ใช้น้ำตาลแทนได้ค่ะ หอมมากเลยค่ะ ผัดให้น้ำเขาแห้งเลยนะคะ น้ำเขาแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบยี่หร่าใบกะเพรา แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน ใส่พริกชี้ฟ้าหั่นลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ